ว้า ว้ายโอ้โอ้โอ้ขอบคุณวะ สบายดีสบายดีคนมื้อนี้ค่อยก็มาหาซาเบ็ดคือเก่าหั้นนะก็บ่เอาเบ็ดมาหลายหรอกก็ประมาณวงห้าร้อยลังหั้นนะซิวๆมื้อนี้ก็ได้มาค่ำมามืดคือเก่า แต่มื้อนี้มาหาไซแม่น้ำใหญ่ทุกคนใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเลยแม่น้ำเนี่ยเขาก็มาหาเอาปลาใหญ่หั้นนะ มันก็น่าจะได้หลายอยู่เพราะว่าเบิ่งแม่น้ำหุ่นเขาจะใส่ไปฮอดหุ่นละทุกคนฮอดหุ่นฮอดหุ่นละ ไปลุ้นกันเลยไป ไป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  ไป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  ทางไปก็อาจจะลำบากได้ทุกคน เพราะว่า มันเป็นป่าไก่ได้นะ มามือได้ก็ได้ไต่โคมใส่เข้ามาเหมือนกัน ตาบ่
ทำงาน ทำงาน
แล้วก็ตามใจมัก ใส่เงา มาบ่ได้ก็รุ่นได้ไต่โคมนะเฮานะ <laughs> ทางมา แคทออดแอดออดแอดออดแอดแล้วเด้ ตอนนี้ก็ใส่หมออีแล้วแล้วเนาะยังเหลือเบ็ดนี่ประมาณพง สิบปลายหลังละเพราะว่าเราฟ้าวใส่นะทุกคน มันค่ำก็เลยบ่ได้หาย ก็เลยมาหายบัดนี้แล้วบัดเดียวนะ มีแต่ใส่ ใส่ไปเรื่อยๆทุกคน หมอสิแล้วล่ะ โอ้เฮงกะ <laughs> เฮงกะโดวะ เฮ้ย เฮงไหลไปค้างยังมันนะ อืมได้แล้วแหละ ไป ต่อไปต่อไป
คือมาแล้ว
นอนนี่
สุกมันก็มีนะพี่น้อง
ใช่เบิ่ง
อืม
เอามาโซ่ได้เร็ว
อืม
โอ
เป็นผลไม้หิม
้
หากินได้ง่าย
กินไปได้หมดทุกอย่างเลยนะ
อืม
อืมบ่อร่อย
เปรี้ยวดีจังฮะ
ไปต่อไปต่อไปพอใส่แล้วมันได้ไปกินข้าวอยากกินข้าวแล้วยัง
อืม
เบิ่งส่งให้อยากกินข้าว เด้เด้ ไกลฮะ มาคมถึงหัว ถึงหัวถึงหัว
เห็นมันสุกโอ้
เด้
มันสุกมันเยอะๆเลยพี่น้องขึ้นหิน มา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 
ใช่ ใช่ใช่มักสุกนะใช่
เยอะเลยนะ
ใช่ โอ้
หมักสุกก็ไม่สุกพี่น้อง
<laughs> ไปใส่เบ็ดดีกว่า เดี๋ยวมานี่ก่อนได้กินดีกว่า อืมมักสุกแต่บ่สุกเป็นอย่างเลยเนี่ย อืมสุกละ อืม ส้มๆ ไป เอาเบ็ดต่อ เบ็ดเบ็ด
ไม่ได้กินข้าวมาเริ่มใจหายนะฮะ
<laughs> เริ่มจะกินข้าวแล้วเด้ ใช่เด้ โอ้ตัวใหญ่ขนาดตัวนี้ <laughs>
ใหญ่เลย
มีมีใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์แรงๆ
สุกก็ตัวใหญ่ๆเลย
ใส่ สมกับมาใส่น้ำใหญ่อยู่ตัวใหญ่ๆแรงดีบ่เบ้ย โธ่ ยากยากยากไปไปไป
มีอะไรอ่ะพี่น้อง ไปหาวิธีไม่ได้
โอ้หักเนี่ย บ่มีเงินมีหยังคือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนแท้แถวนี้แฮมีเงินขนาดนี้เนาะ สัตว์ป่า
จะไปว่าไม่แรง
แต่เดี๋ยวนี้ละบ่อยากมีละ
นะ
โอ้ของแท้ นั่งกกไม้ใส่
มันมาหาที่เสียบไม่ได้เลย
เซฟได้อยู่บ่
ใช่ครับ
หึ ไปไปไป มืดไปละ สุดๆ จังได้จังได้หลังจุดไทยอะ คือโบยผู้ได้มาใส่เครื่องโน คือหกตายก็เดียวก็เดียวเอาบนมานะ มันมันหกบหกอ่ะ อ่าเราเป็นคนมาใส่ก่อนหมู่นะทุกคน ได้ ไม่เกาะนะ เอาไม่เอาก่อน ปากเด็ดโอ้เฮาหันอย่าง ทั้งวันเถอะไป รอเป็นรุ่นน้ำกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราต้องได้มายามนะเราจะมานอนที่คน ประมาณเก้าโมงสิบโมงกลางคืนเราจะมายามอีกรอบนึงมาลุ้นกันเด้อไป ไปไป ไปลุ้นเบ็ดเราอ่ะ เขาลงแล้วบักเสียอ๋อหากันได้นอนดีเลยขี้คานลุกเนี่ย เออมาเอ็นเซากันนะเฮ้ ไปไปไป ไปลุ้นน้ำกันเลยไป น้ำก็กวางอยู่ ไปลุ้นต่อไป ฮึกแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเบงมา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  ใส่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  มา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  อ่าตัวฮึกยังเฮ้ย โอ้ฮึกปลาเข่งกับฮึกเนี่ยลอยที่เนี่ยตัวเนี้ยใหญ่กว่ามูน่ะ
อืม ใจมากเลย
เอา ไปไปล้างใหม่ ไปไปไปยำเบ็ดตอนเช้านะ
เอาแล้วพี่น้อง
เฮ้ย ว่าจากใดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใส่ใส่
เอาไง
อ๋อ ใส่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 
สุกกันนี่ มาแล้ว
ว้า ว้าย
โอ้
โอ้โอ้โอ้ธรรมดาวะ
โอ้ยธรรมดาสิไหน
อืมมัดมัดมัด
ไอ้ดุกไอ้ดุก ยังไง
ฝ่ามือตบฝ่ามือฟาดเข้ามาหุ่นจากบ้านโดนคืออเอฮะเหะ
รุดเบ็ดหลุดไม่
มักบัว
เอาวันนี้
<laughs> มันยาดนะ
วันนี้นะให้ตายสิเอาเอาปักกี้ล้อ
เอาเกาะเลยนะ
อาตมาน่ะ กระปุกสบอกมาเนาะเนี่ย จะเอาใส่อะไร
เกาะเลย
ฮะ
เอาเกาะเบ็ดเลย
โอ้มันยุ่งยากอ๋อ ทุกอย่างเลย หักขึ้นหักลงว่ะ
ฝ่ามือนะตักมันนะ
เนี่ยนี่เนี่ยตัดอะไร
ฝ่ามือนะฟาดเข้ามาหูมันนะต่อเอเลย
ขึ้นหักขึ้นผมจะหัก
นี่
ได้แล้วหักใส่เปไปตัว
ได้หนึ่งแต้ม ได้แต้มหนึ่ง
เชียงใหม่เป็นปีลงมาเนาะ
โอ้ตาบอดชุมหอเนี่ย
<laughs> เบิ่ง
โอ้ยเบ็ดน้อยๆก็เลย
โอ้เบ็ดเบ็ดน้อยๆมันเกาะดีซื้อ
เอา
ไป
เออเอา
รุ่นต่อไปรุ่นต่อไปว้าวเอาเตรียมหกอย่างนี่เนาะ
ไปดูต่อไป อืม
อืมไป
หกอย่างละหิวไปหกอย่างละแล้ว
<laughs>
ไปรุ่นต่อไปกันนี่น้อง
ไปโอ้โห บ่คึกบ่คึกลังเนี่ย ต่อไปเด้เฮ้ย มันเป็นจังไดวะ มันเป็นจังซี่วะ
นึกกันแล้ว
เฮ้ย
ว่า
ฮึกบ่คูบา
คือตัวใหญ่ๆมันให้มันโหลด
โอ้ยฮึกแต่ป้าเหงื่อโลดแล้ว
มันตีกินกันร้อนไป
โคบา อีกุ้งที่กินนะ ว้าวตัวหลังอย่าคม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 เฮ้ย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 หลังอย่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวอย่างน่าเอ้ย
คอว่ะปะคอ เกิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเบ็ดกับจี้ตากูเบ็ด
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูขอกล่องแน่กูขอกล่องแน่
ป้าพิศาจนะ
ไอ้กูมีส่วนหัวแน่
เฮ้ ย นี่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 
โอ้อยู่ดีเว้ย
เบ็ดนี่ก็ดีเนาะ
เบ็ดเบ็ดน้อย
อืมเบ็ดน้อยก็ดี เรื่องได้การได้การ คอตัวสำขาหบอีน่าต้องการอยู่นะ ได้ไปแล้วซองตัวแล้วมันนี่
ตัวสัมผัสพบก็มีแต่อยู่ฮานเขาพู้นแหล้ว
<laughs>
เฮ้ยมีอยู่เนาะ
อ๋อเกาะดีขนาดเนาะ
ตีต้นย้อนอยู่ เอ้า ประคานเบ็ดนี่ประคานเบ็ด
นั่น
โอ้สองตัวพี่น้อง
สองตัว
สองตัวแล้วนะ สองตัวแล้วนะ
เป็นไม่ห่วยมันได้ไหม บ่เอาให้เบิ่ง
ไป
เอ้าบ่เบ็ดซะ
ทำใจ ในกับคุณต้อง ทำใจ ในกับงานต้องสู้ไหว ในเข้าใจต้องปล่อยวาง
เบิ่งเบ็ดที่เป็นรอยเป็นรอยวานะ
เพราะในยามที่
เออหมอนี่ก็ได้ มาหอมาแฮนี่วะเบิ่งโซ่ผลงานได้ดู
โง่ในตอนที่โกรธ
นี่ ไปไปไปเอานะ
ขอโทษในตอนที่มันช้า
ได้ซ้ำเนี่ยผลงานนะทุกคนเบิ่งแล้วเบิ่งดีแล้ว
รู้ตัวในตอนหมดเวลา
เออหมอนี่ก็ได้
เสียค่าในตอนที่จากไป
เออ ย้อนท้ายเราเช่นมือกัน